หลอนสตอรี่ EP 8 ห้ามทัก เรื่องเล่าสยองขวัญจากพันทิป จากหมายเลขสมาชิก 6736407 เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้ ขอแทนตัวผู้เล่าว่าดาว เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นสมัยที่ดาวยังเป็นนักศึกษาในรั้วมหาลัยแห่งหนึ่ง แม้ว่าดาวจะเลือกเรียนเข้ามหาวิทยาลัยที่อยู่ภายในจังหวัดเดียวกันกับบ้านเกิด แต่เพราะระยะทางจากบ้านและมหาลัยนั้นไกลกันเกินไป คุณพ่อคุณแม่ของดาวจึงให้ดาวพักที่หอพักแทน ซึ่งหอพักนี้เจ้าของหอเป็นเพื่อนร่วมรุ่นมหาลัยของคุณพ่อ เป็นหอพักที่เพิ่งสร้างเสร็จ โดยลักษณะโครงสร้างจะไม่ใช่ตึกแถวเหมือนอย่างหอพักทั่วไป แต่ถูกสร้างแบบบ้านพักเป็นหลังๆไป และด้วยความที่หอพักนี้เพิ่งถูกสร้าง ที่หอจึงยังไม่มีการตั้งศาลพระภูมิ วันนั้นครอบครัวของดาวเข้าเมืองมาเพื่อท่องเที่ยวในวันหยุด และได้แวะรับดาวไปเที่ยวด้วย ทุกอย่างดำเนินไปด้วยอย่างมีความสุขปกติ ไม่มีเรื่องแปลกๆอะไรเกิดขึ้น จนกระทั่ง ขากลับหลังจากเที่ยวเสร็จ ครอบครัวต้องแวะส่งดาวที่หอก่อนจะเดินทางกลับบ้านต่อ ดาวจำได้ว่าช่วงนั้นเป็นเวลา 4 ทุ่มกว่า และยังมีฝนตกลงมาอย่างไม่ขาดสาย ความเร็วของรถถูกชะลอลงเพราะการจราจรที่ติดขัดข้างหน้า ดาวมองข้างทางอย่างไม่ใส่ใจอะไรมาก จนรถค่อยๆขยับเลื่อนผ่านไป มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นนี่ คุณพ่อเปรยเบาๆ เรียกความสนใจให้ดาวรีบหันไปดูตาม หืม ดาวร้องออกมาด้วยความสงสัย ก่อนที่เสียงคุณแม่จะดังแทรก ห้ามทัก ราวกับคุณแม่รู้ว่าดาวจะพูดอะไรออกมา ท่านจึงรีบห้ามเสียก่อน ดาวจึงยังคงจดจ่ออยู่กับภาพเหตุการณ์ตรงหน้าและพยักหน้ารับคำเตือนของคุณแม่อย่างเงียบๆ ที่ถนนอีกฟาก มีรถกู้ภัยและรถตำรวจจอดอยู่ 2-3 คัน มีคนมุงอยู่รอบๆดูไกลๆแล้วค่อนข้างวุ่นวาย เศษอะไหล่ของชิ้นส่วนรถกระจายเต็มบนถนน หากแต่สิ่งที่เรียกความสนใจจากดาวได้เป็นอย่างดีที่สุดคือ ร่างที่ถูกหุ้มห่อด้วยผ้าขาว มี คนตาย เพราะคำเตือนของคุณแม่ดาวจึงหลุดพูดเพียงคำว่ามี ซึ่งแน่นอนว่าเรียกสายตาดุๆจากคุณแม่ที่นั่งอยู่ด้านหน้าได้เป็นอย่างดี นี่เป็นครั้งแรกที่ดาวพบเจอกับอุบัติเหตุข้างทางและมีผู้เสียชีวิต จังหวะที่คุณพ่อเคลื่อนรถผ่านจุดเกิดเหตุ ดาวสังเกตเห็นว่าในบรรดาไทยมุงที่ยืนอยู่นั้น มีคนคนหนึ่งที่ดาวเห็นแล้วรู้สึกว่าผิดแปลกจากคนทั่วๆไป เพราะฝนที่ตกลงมาอย่างไม่ขาดสายทำให้ผู้คนที่เข้ามาดูเหตุการณ์ หากไม่กางร่มก็ต้องสวมใส่ชุดกันฝน แม้แต่เจ้าหน้าที่กู้ภัย ตลอดจนตำรวจต่างก็สวมใส่ชุดกันฝนกันทั้งนั้น แต่มีเพียงคนคนเดียวเท่านั้นที่ดาวสังเกตเห็นว่า นอกจากเขาจะยืนตากฝนในฝูงชนแล้ว ตัวเขายังมีบาดแผลทั่วร่างอีกด้วย ความรู้สึกบางอย่างบอกให้ดาวรีบละสายตามา ก่อนที่เจ้าของร่างนั้นจะรู้ตัว แม้ว่ารถจะขับเลยสถานที่เกิดเหตุมานานแล้ว แต่ดาวกลับยังรู้สึกตัวสั่นเล็กน้อย ในหัวก็เอาแต่คิดถึงเหตุการณ์ที่ตนเพิ่งพบเจอมา จนในที่สุด รถก็มาจอดสนิทที่หอ ดาวบอกลาครอบครัว และเดินเข้าบ้านพักของตัวเองอย่างเงียบๆ ที่หน้าประตู ทันทีที่ดาวเปิดออก เจ้าแมวอ้วนขนฟูก็โผล่ออกมาต้อนรับดาว เป็นแมวที่ดาวนำมาอยู่หอด้วยช่วงสั้นๆ เมื่อถูกแมวคลอเคลียได้สักพัก ดาวก็ลืมเรื่องที่ตนคิดมาตลอดทางไป เวลา ตี 3 กว่า ดาวที่เพิ่งเล่นเกมเสร็จก็ปิดคอม ปิดไฟและเตรียมตัวนอน ฝนที่ตกลงมาไม่ขาดสายได้หยุดตกไปนานแล้ว ทิ้งไว้เพียงท้องฟ้าที่ปลอดโปร่งและบรรยากาศอันเงียบสงบ ดาวค่อยๆปล่อยสติของตัวเองจมดิ่งไปกับความเงียบเพื่อเข้าสู่ห้วงนิทรา เพียงแต่ เสียงแคลกแคลกแคลก นอนหลับตาไปเพียงได้ไม่นาน ดาวก็ต้องลืมตาขึ้นมา เพราะได้ยินเสียงคล้ายกับคนกำลังลากเท้า เดินอยู่ด้านนอกบริเวณหอพักของตน ดาวคิดในใจว่าคงเป็นคนในหอพักสักคนที่เพิ่งกลับบ้านพัก เลยพยายามที่จะไม่ใส่ใจและเตรียมปิดตาลงนอนต่อ แต่เสียงลากเท้าเดินนั้น กลับใกล้เข้าบ้านพักของดาวขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆ จังหวะการเดินนั้นค่อนข้างช้า แต่ดาวกลับได้ยินชัดเจน พร้อมกับความรู้สึกขนลุกทั่วร่างอย่างน่าตกใจ เจ้าแมวอ้วนที่นอนหลับอยู่ข้างๆดาว ลืมตาตื่นขึ้นมาพร้อมกับกระโจนไปนั่งบนโต๊ะคอมทันทีที่ได้ยินเสียง สายตาของมันจดจ้องไปยังนอกหน้าต่างที่อยู่ติดกับเตียงนอน จากมุมที่เจ้าแมวนั่งมองอยู่นั้น สามารถมองทะลุผ้าม่านในห้องเห็นด้านนอกได้อย่างชัดเจน ดวงตาของมันเบิกกว้าง คล้ายกับว่ามองเห็นเหยื่อ ชั่วขณะที่ดาวกำลังจะเรียกเจ้าแมวกลับมานอนต่อนั้น เงาของใครสักคนก็ทาบทับมาที่หน้าต่าง ดาวหยุดชะงักทันที และภาพเหตุการณ์อุบัติเหตุรายทางก็โผล่เข้ามาในหัว ร่างที่มีบาดแผลทั่วร่างนั้นยังคงติดตาดาวอยู่ เพียงไม่นาน ประตูห้องพักของดาวก็สั่นสะเทือนจากแรงทุบ ตอนนี้ทั้งดาวและเจ้าแมวอ้วน ต่างก็จ้องมองบานประตูไม้ด้วยความรู้สึกที่คล้ายกันนั้นคือ ทั้งสองต่างรู้สึกตื่นกลัวกับสิ่งที่เกิดขึ้นด้านนอกประตู ดาวทำใจแข็งแอบขยับไปใกล้หน้าต่าง เพื่อดูว่าใครกำลังทุบประตูห้องของตน ในใจก็ได้แต่ภาวนา ขอให้ไม่เป็นอย่างที่ตนคิดไปเอง ซึ่งสิ่งที่ดาวเห็นผ่านหน้าต่างนั้นก็คือ ร่างสูงใหญ่ที่โชกไปด้วยเลือดและมีบาดแผลเวอะหวะอยู่ทั่วร่างกำลังยืนทุบประตูอยู่ด้านนอก ขนทั้งร่างของดาวพากันลุกชันอีกครั้ง ดาวจำร่างที่เห็นนั้นได้เป็นอย่างดีว่า เป็นร่างเดียวกันกับที่เห็นในเหตุการณ์นั้น เสียงทุบประตูยังคงดังอยู่อย่างต่อเนื่อง ดาวไม่รู้ว่าควรทำเช่นไรกับเหตุการณ์นี้ ได้แต่ล้มตัวลงนอน แล้วดึงผ้าห่มมาคลุมร่างและสวดมนต์ภาวนา ขอให้สิ่งที่อยู่ด้านนอกนั้นอย่าได้เข้ามาข้างในได้เลย โดยไม่รู้ตัวว่าเผลอหลับไปตอนไหน ดาวลืมตาตื่นขึ้นมาอีกครั้ง เห็นเจ้าแมวอ้วนนอนหลับสบายอยู่ข้างๆ แล้วก็รู้สึกโล่งอก คิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืนต้องเป็นความฝันแน่ๆ จึงไม่ได้ใส่ใจอะไรอีก หากแต่ยังรู้สึกติดใจกับอะไรบางอย่าง เมื่อเปิดผ้าม่านเพื่อเช็คสภาพด้านนอกอีกที ด้านนอกมีแสงแดดอ่อนๆ ตอนนี้น่าจะสัก6 โมงเช้าได้ จึงยังไม่มีใครในหอพักตื่นสักคน ดาวค่อยๆลุกจากเตียงแล้วเดินไปเปิดประตูออกช้าๆ ดาวมองสำรวจไปรอบๆทุกอย่าง ยังคงปกติเหมือนอย่างทุกที ราวกับเหตุการณ์เมื่อคืนเป็นสิ่งที่ดาวแค่ฝันเห็น ในตอนที่กำลังโล่งใจอยู่นั้น จังหวะที่ดาวก้มมองพื้นเพื่อเล่นกับเจ้าเหมียวอ้วนที่เข้ามาคลอเคลีย ดาวจึงได้สังเกตเห็นพื้นหน้าประตูห้องด้านนอก ตั้งแต่ชานบันไดขึ้นมาถึงหน้าประตูห้องดาว มีรอยเลือดเปื้อนเป็นรอยเท้าเปล่าปรากฏอยู่ รอยยังดูใหม่อยู่มาก ดาวตกใจกับรอยเท้านี้มาก ด้วยความกลัวเจ้าของรอยจะย้อนกลับมาหาอีก ดาวจึงรีบวิ่งเข้าไปในห้องน้ำ นำน้ำภายในห้องมาตักน้ำราดล้างรอยเท้าที่ชานบันไดและบริเวณหน้าห้องออกอย่างรวดเร็ว เย็นวันนั้นคุณลุงเจ้าของหอได้เรียกดาวไปตักเตือน เพราะถูกเพื่อนบ้านข้างห้องรายงานว่าโซนบ้านของดาวทำเสียงดังในยามวิกาล ดาวทำได้เพียงขอโทษอย่างไม่สามารถอธิบายเหตุผลใดๆได้เลย